สวัสดีค่ะทุกคน วันหยุดนี้ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างคะ แน่นอนค่ะว่าต้าเนี่ยแอบหนีไปเที่ยวภูเก็ตมาค่ะ ก็เล่นเฉลยกันตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่าหนีไปเล่นน้ำทะเลมานั่นเองค่ะ สารภาพก่อนเลยนะคะว่าต้าไม่เคยไปเที่ยวภูเก็ตเลยค่ะ ไม่เคยจริงๆนะคะ แต่ว่ามีเพื่อนเป็นคนภูเก็ตค่ะ เป็น roommate กันนี่เป็นคนภูเก็ตนะคะ นางก็ชอบบ่นให้ฟังตลอดว่าภูเก็ตแดดร้อนมากนะ เราก็แบบแล้วไง เพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยกลัวแดดกลัวอะไรนะคะ ก็จะแบบเฉยมากกับแดดนะคะ คือกล้าท้าแดดท้าลมอยู่แล้วนะคะ เรื่องกันแดดนี่ตัดไปได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนไม่ทากันแดดสักเท่าไหร่ค่ะ ส่วนใหญ่จะใช้แค่ที่อยู่ในพวก บี บี นะคะ พวกแป้งอะไรพวกนี้พอค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ทากันแดดเพียวๆค่ะ แต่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  สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นถูกไหม คือแดดร้อนมากจริงๆ ร้อนแบบร้อนแบบแสบอะตอนแรกนึกว่าเอ้ยคงเหมือนกรุงเทพแบงคอกดินแดนบ้านเราไม่ มันร้อนมาก มันแบบ เหมือนไหม้อะเหมือนแบบ เหมือนอยู่ในเตาอะไรอย่างเงี้ยมันร้อนมาก คือร้อนจนแบบอยากจะทากันแดดบวกกางร่มบวกใส่เสื้อแขนยาวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะจะไหม้แล้ว แต่ในความโชคร้อนก็ยังมีความโชคกันแดดเบาๆนะคะ เพราะว่ามีความติดกระเป๋ากับกันแดดตัวหนึ่งไปด้วย ตั้งใจนะคะ ต้องกราบขอบคุณที่ตัวเองไม่ลืม แล้วก็กราบขอบคุณที่ช่วยกันแดดตลอดคลิปนี้ให้นะคะ นั่นคือ Bioderma Photoderm Aquafluide Neutral นั่นเองค่ะ เฮ้หลอดสีส้มแบบนี้นะคะ Bioderma Photoderm Aquafluide Neutral เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกอันนี้นะคะ เป็นครีมกันแดดเนื้อ Aqua Fluid บางเบาแบบน้ำเลยค่ะ ที่เบายิ่งกว่าเนื้อ fluid ธรรมดาทั่วๆไปเลยนะคะ เลยทำให้ไม่มันแล้วก็ซึมไวนะคะ เรียกง่ายๆว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนั่นเองค่ะ กันน้ำนะคะ ไม่มีน้ำหอม ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะคะ แล้วก็ไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการแพ้ ไม่อุดตันรูขุมขนจนทำให้เกิดสิวด้วยนะ นี่นะคะ หลอดสีส้มชัดเจนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมกันดีกว่า อุ้ย นี่นะคะ ด้วยความมันเป็น Aqua Fluid นะ มันก็จะแบบเห็นปะ มันจะไหล จะเป็นสีขาวแบบเหลวๆเลยนะคะ เป็นน้ำๆ แล้วก็เวลาทาลงไปเนี่ยก็จะซึมง่าย แล้วก็ไม่มีคราบขาวๆที่ติดเสื้อด้วยนะคะ คือทาแป๊บเดียวแล้วก็แบบ เห็นปะ ซึมไวมากนะคะ ผิวหน้าสภาพไหนทาได้หมดค่ะ จะทาซ้ำหลายๆรอบก็ได้นะคะ ในวันหนึ่งที่เราออกแดดจัดๆนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วในตัวเนื้อครีมเห็นบางๆซึมง่ายแบบนี้นะคะ เขามีการปกป้อง ยู วี ที่แบบว่าล้ำลึกมากๆนะคะ เหมือนมีเกราะคุ้มกันจากรังสี ยู วี เนี่ยนะคะ ตั้งสามชั้นเลยนะจ๊ะ เพราะภายในของเขาเนี่ยนะคะ มีการปกป้องด้วย Cellular Bio Protection นะคะ เป็นสิทธิบัตรเฉพาะของ Bioderma นั่นเองนะจ๊ะนี่ ที่ลดการเกิดจุดด่างดำนะคะ ชะลอผิวที่มันจะแก่ก่อนวัยนะคะ แล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ ส่วนการปกป้องภายนอกนะคะ ทำได้ดีไม่แพ้กันเลยค่ะ เพราะการปกป้องภายนอกนะคะ เขาก็มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกนั่นเองนะคะ พร้อมด้วย ยู วี เอ ยี่สิบสี่ นะคะ และสารป้องกันแสงแดดอีก สี่ ชนิดนะที่ปกป้องแล้วก็ครอบคลุมทั้ง ยู วี ไอ ค่ะ ยู วี ทู ค่ะ แล้วก็ ยู วี บี นั่นเองค่ะ และที่เจ๋งมากๆนะคะ เขามี ดี เอฟ Patent นั่นเองค่ะ เป็นสิทธิบัตรเฉพาะของ Bioderma นั่นเองนะคะ ที่จะช่วยให้ผิวของเรานะคะ ต้านทานต่อสภาวะสิ่งแวดล้อมทั้งหลายนะคะ แถมยังช่วยให้ผิวของเรานั้นแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ เอ้ย ใครที่แบบว่ากลัวผิวเสียแบบขั้นสุดนะคะ หรือว่าเจอแดดแรงๆเหมือนต้าที่ภูเก็ตนะคะ แนะนำเลยค่ะว่า ปิ๊ง คุณควรจะมี Bioderma Aquafluide Neutral ไว้กับตัวเลยนะคะ เอาให้แบบแนบไปเลยค่ะ เพราะว่ามันจะได้ช่วยเรากันแดดนะคะ ไม่งั้นผิวแบบไหม้ชัวร์ๆค่ะ และ Bioderma Aquafluide Neutral หลอดนี้นะคะ ก็หาซื้อง่ายมากค่ะ เพราะว่าตามร้านความงามต่างๆนะคะ เขาก็มีวางขายทั่วเลยนะคะ ในจะร้านขายยาชั้นนำนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลชั้นนำทั้งหลายนะคะ ก็มีวางขายเช่นกันค่ะ เพราะว่าเขาสามารถใช้ได้และปลอดภัยนะคะ ถึงได้วางขายที่โรงพยาบาลค่ะ บอกแล้วนะคะว่าถ้าเทียบกับราคานะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ คุ้มฝุดๆไปเลยค่ะ ผิวของเรานะคะจะขาวจะดำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญนะคะ เราต้องมีผิวที่สุขภาพดีแล้วก็พร้อมที่จะเผชิญแดดค่ะ การใช้ครีมกันแดดนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันนะคะ มันไม่ได้ช่วยเรื่องความดำหรือความขาวนะ แต่ว่ามันช่วยทำให้ผิวของเรานะคะ มีสุขภาพที่ดีต่อไปได้ยาวนานยิ่งขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่กับต้าในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Emancipate yourself from mental slavery.